น้ำแห้งจนได้หว่านแหครับผม จะหว่านข้างในนี่ครับผม จอบเหมือนจอบกิน เหมือนจอบปานกจอบกินปลาเลยครับ ไอ้ยา ไปแล้ว ไปแล้ว ครับผม จะได้หลายส่ำใด ฮึบ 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 สงสัยวันนี้จะอยู่ไม่ได้แล้ว สงสัยจะได้เอาแหมาหว่านกับเขาแล้ววันนี้ เบิ่งกันครับผม จะได้หลายส่ำใด มาแล้ว มาแล้ว ครับผม มาแล้ว มาแล้ว ฮึบ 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 ไหน ไอ้ยา โอ้ หลุด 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 โอ้ หลุดเยอะ <laughs> หลุดสองสามตัวเลย โอ้ ธรรมดาที่ไหน ปลาขาวเต็มแหอาญะเลยครับผม ปูด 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 สุดยอดเลยครับ